ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันกับช่องป้ายา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวเลื่อยโซ่เลื่อยสายของ OSUKA นะครับ แต่วันนี้จะมารีวิวเป็นด้ามตัดแต่งกิ่งสูงนะครับไร้แปรงถ่านของ OSUKA นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามรุ่นใหม่นะครับของแบรนด์ OSUKA นะครับ คือก่อนหน้านี้จะมีออกมารุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะใช้กับตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงนะครับที่รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ใช้กับตัวเลื่อยโซ่รุ่นใหม่ของทาง OSUKA นะครับ ตัวนี้ทาง OSUKA เขาแจ้งมาว่าจะไม่สามารถใช้งานกับตัวด้ามเก่าได้นะครับสำหรับเลื่อยตัวใหม่ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็ต้องมีตัวรุ่นใหม่มาจำหน่ายนะครับ เพื่อใช้งานกับตัวเลื่อยโซ่รุ่นใหม่นะครับ จริงๆตัวด้ามจับตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานกับตัวกรรไกรตัดแต่งกิ่งได้นะครับ ของทางแบรนด์ OSUKA นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นด้ามนะครับขนาดยาว 2.65 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก 1.46 กิโลกรัมนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถใช้ได้กับกรรไกรตัดแต่งกิ่งสูงนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นรหัสรุ่น OCMPP 451 นะครับ แล้วก็ใช้กับเลื่อยไฟฟ้าไร้แปรงถ่านขนาด 6 นิ้วนะครับ รหัส OCMC 536 นะครับ ที่ผมได้รีวิวไว้ในช่องนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปใช้ต่อกับเครื่องมือ 2 ตัวนั้นได้นะครับ ในการใช้งานนะครับ ใช้ได้กับ 2 เครื่องมือนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดยืดออกนะครับ จะด้ามยาวได้ขนาด 2.65 เมตรนะครับ ถ้าเกิดรวมกับความสูงของตัวเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ความยาวประมาณ 4 เมตรได้เลยนะครับสำหรับยื่นไปตัดขนาดกิ่งไม้ที่ค่อนข้างสูงได้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็แค่ 1.46 กิโลกรัมเองครับ เพราะว่าเขาใช้อลูมิเนียมทำนะครับ ก็เลยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ ในส่วนข้อต่อแต่ละข้อนะครับที่ยืดออกได้นะครับ ข้อแรกก็จะยืดได้ 0.87 เมตรนะครับ ข้อกลางนะครับก็จะยืดได้ 0.76 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวข้อหลักนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เป็นฐานจับนะครับ ตัวนั้นก็จะมีความยาวยืดได้ที่ 1.02 เมตรนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการยืดนะครับเขาใช้งานยังไงนะครับสำหรับตัวเลื่อยนี้นะครับลักษณะการยืดนะครับจะเป็นตัวปลดเร็วนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นสีแดงให้เราปลดออกนะครับ แล้วก็ยืดออกนะครับนี่นะครับ ข้อแรกนี้จะอยู่ที่ 0.87 เมตรนะครับนี่ครับนี่คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับ ข้อที่2นะครับปลดออก คือข้อที่2นะครับก็จะอยู่ที่ 0.76 เมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็รวมความยาวของตัวข้อแรกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1.02 เมตรนะครับ ตัวนี้รวมกับมือเราด้วยก็อยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ก็ โอ้ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดรวมกับตัวเลื่อยไปด้วยแล้วนะครับ แต่วัสดุก็ค่อนข้างดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันของตัวด้ามยืดตัวนี้กันก่อนนะครับ คือจะมีตัวปลดเร็วมาให้อยู่ 2 จุดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยืดออกได้นะครับ ในลักษณะการยืดนะครับ ก็จะสามารถยืดดันออกได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบสปริงนะครับ ทุกคนสังเกตดูนะครับ มันจะเด้งกลับนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นสปริงนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยืดออกปุ๊บแล้วเราก็ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดใครปลดตัวข้อปลดเร็วนี้ออกแล้วนะครับ แล้วมันยังดันกลับลงไปไม่ได้นะครับ มันค้างอย่างนี้นะครับ ที่ตอนผมได้มาใหม่ผมก็ค้างเหมือนกันนะครับ ก็ให้คลายน็อตตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ มันก็จะสามารถกดล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคลายออกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวตัวที่เราดึงออกมามันจะไม่ล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการยืดด้ามออกนะครับ ตัวนี้ก็ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ปลดออกแล้วก็ยืด ก็จะมีสปริงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับก็ค่อนข้างดีนะครับเก็บง่ายสะดวกดีพอเราปลดปุ๊บมันก็เด้งกลับเข้าไปเลย ก็ค่อนข้างจะสะดวกดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวบริเวณตรงที่ใส่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะสามารถปรับองศาได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ ปรับเอนได้หมด เนี่ย ก็สามารถนำตัวเลื่อยมาใส่ได้นะครับ ปึ๊บส่วนการปลดออกนะครับตัวอุปกรณ์เราก็แค่กดตรงบริเวณด้านหน้านี้นะครับจะมีตัวช่องให้นะครับเราก็กดแล้วก็สไลด์ออกนะครับก็สามารถออกได้นะครับโอเคส่วนแบตเตอรี่นะครับนี่ครับก็ใส่ตรงฐานได้นะครับจะมีที่ใส่ลักษณะของตัวมือบีบนะครับก็จะเป็นมือบีบแบบยาวนะครับแล้วก็มีปุ่ม safety ให้อยู่2ฝั่งนะครับก็ทำงานแบบเดียวกันกับตัวเลื่อยโซ่นะครับที่จะต้องกดสวิตช์ safety ก่อนแล้วก็กดตัวด้ามยาวนะครับตัวนี้ก็เป็นด้ามยาวนะครับที่สามารถกดจับได้ง่ายนะครับไม่เมื่อยมือนะครับตัวแบตเตอรี่ก็มาอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็สามารถถอดออกได้ง่ายนะครับถอดเปลี่ยนได้ง่ายเวลาใช้งานเราก็เสียบเข้าไปนะอยู่ด้านหน้าเนี่ยเวลาจับเราก็จับแบบนี้นะครับจะไม่เมื่อยนะครับลักษณะการจับมือหนึ่งแล้วก็จับด้านหน้าในการทดสอบวันนี้นะครับผมจะทดสอบแค่ตัวเลื่อยนะครับ OCMC 536 นะครับผมยังไม่มีกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะใส่เป็นตัวนี้เพื่อทดสอบให้ทุกคนได้รับชมนะครับว่าด้ามมันใช้งานได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับแต่ว่าเรื่องวัสดุนี้ผมว่าจริงๆผมก็ยังไม่ได้มีตัวรุ่นเดิมของทางโอซุกะนะครับตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงแต่รู้สึกว่าตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับดูดีวัสดุดูดีเลยแข็งแรงแน่นอนครับในการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันตอนทดสอบนะครับ เราก็จะมาสรุปการใช้งานกันนิดนึงนะครับในส่วนของตัว ด้ามจับตัวนี้ครับก็จะเป็นด้ามตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายนะครับ ไร้แปรงถ่านของ OSUKA นะครับที่ใช้งานได้กับสินค้า 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัวเลื่อย ที่เป็นรหัสใหม่นะครับ OCMC 536 นะครับ แล้วก็ตัวกรรไกร ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัวนั้นก็จะใช้งานร่วมกับตัวด้ามตัวนี้ได้นะครับ จากที่ลองไปใช้งานมานะครับ ก็จะตัดได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวเลื่อยไร้แปรงถ่านตัวใหม่นะครับ มีความแรงที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ในการไปตัดแต่งกิ่งนะครับ ในการใช้งานนะครับ ตัวด้ามจับพร้อมกับเลื่อยตัวนี้นะครับ จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ในการใช้งาน ยิ่งเรายืดไอตัวด้ามออกยาวแค่ไหนนะครับ ตัวน้ำหนักก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราก็ต้องพยายามตัดให้มันมีลักษณะที่เป็น ชันๆเข้าไว้นะครับ มันก็จะช่วย save เรื่องน้ำหนักทิ้งไปด้านหน้าได้นะครับ ตัวนี้ โดยรวมแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แต่ก็ มีส่วนที่ผมคิดว่ามันติดๆนิดนึงนะครับ จะเรียกว่าปัญหาการใช้งานก็ไม่เชิงนะครับ ตัวนี้มันจะสั่นเล็กน้อยนะครับ ตรงบริเวณข้อที่ต่อกับตัวด้ามตัวนี้นะครับ จะสั่นนิดหน่อยนะครับ มันจะให้ตัวเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับแค่จะดูรวมๆนิดนึงนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ส่งผลนะครับ การใช้งานเลื่อยของตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ผมก็จะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ผมได้มารีวิววันนี้นะครับ จะเป็นตัว เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตัวด้ามตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับตัวเลื่อยที่เป็นแปรงถ่านนะครับ และตัวด้ามเลื่อยแปรงถ่านนะครับ ไม่สามารถใช้ได้กับตัวเลื่อยนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่าใช้ตัวใหม่หรือตัวเก่านะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจตัวด้ามตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ